ซอยสั้นรากไทรยาวค่ะสำหรับเคสนี้นะคะ ต้องการจะตัดผมซอยสั้นค่ะ รากไทรยาวนะคะ พี่สีก็จะยกมือขึ้นสูงหน่อยนะคะสำหรับเคสนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะกำหนดความทุยอยู่ที่กลางใบหูนะคะ เรายกมือสูงๆถึงที่เราจะได้นะคะ ก็คือรากไทรที่ยาวค่ะ แบ่งผมเป็นกลีบส้มนะคะ ยกมือสูงๆค่ะ เราก็จะได้ความทุยอยู่ที่สูงๆนะคะ แล้วก็ได้รากไทรที่ยาวๆค่ะ ความทุยของพี่สีอยู่ที่กลางใบหูนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ค่ะ ทรงผมซอยสั้นรากไทรค่ะ ทำแบบนี้ทั้งศีรษะในส่วนของด้านล่างนะคะ คือกำหนดความทุยและความยาวของทรงผมรากไทรค่ะ ตัดเชื่อมอีกรอบค่ะ ตัดให้ผมด้านล่างสั้นลงแล้วก็บางลงนะคะ ใช้ฐานด้านบนเป็นเกณฑ์ค่ะ ลดมือต่ำลงอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะได้ผมที่สั้นลงค่ะ หลังจากเชื่อมเสร็จแล้วเราก็จะได้รากไทรบางๆ หลังทุยๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเก็บขอบไปเรื่อยๆค่ะทุกคนจนกว่าจะได้ทรงตามที่เราต้องการนะคะ ตรงไหนหนาค่ะ เราก็ตัดเชื่อมค่ะ โดยการแบ่งผมเป็นกลีบส้มนะคะ กำหนดความยาวส่วนของด้านล่างเพิ่มค่ะ ตัดเชื่อมนะคะ เราได้ความทุยฐานความทุยแล้วเราก็ตัดเชื่อมค่ะ เราอยากได้ข้างล่างสั้นแค่ไหนบางแค่ไหนนะคะ เราก็ตัดเชื่อมค่ะ การที่ข้างล่างบางนะคะ ก็จะทำให้เราเห็นความทุยที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ทรงผมซอยสั้นลากไทรหลังทุยค่ะ กำหนดความยาวส่วนของด้านล่างค่ะ ซอยสั้นรากไทรหลังทุยค่ะ หลังจากเรากำหนดความยาวส่วนของด้านล่างแล้วนะคะ สร้างความทุยเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่ศรีก็จะตัดเชื่อมค่ะ เพิ่มความหนาให้กับความทุยนะคะ พี่ศรียกผมขึ้นค่ะ แล้วก็ตัดซิกแซกนะคะ ใช้ฐานความทุยเป็นเกณฑ์เลยค่ะ ตัดให้เท่าๆกันเลยนะคะ พี่ศรีตัดซิกแซกนะคะ จะได้ไม่เป็นก้อนค่ะ ใช้กรรไกรเจาะเข้าไปลึกๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนดูไม่จบนะคะ ส่วนของด้านบนด้านหน้าไม่ได้ถ่ายนะคะ ทุกคนเพราะว่า memory เครื่องเต็มค่ะ ก็เลยได้แค่ตัดในส่วนของด้านหลังนะคะ ทรงผมซอยสั้น ซอยสั้นหลังทุยค่ะ น้องบอกชอบมีรากไทรด้วยนะคะ พี่ศรีก็ตัดแบบมีรากไทรให้ด้วยค่ะ แบ่งผมเป็นกลีบส้มนะคะ ตัดเชื่อมค่ะ เพื่อให้เกิดความพลิ้วนะคะ ทรงผมซอยสั้น ทรงผมรากไทรหลังทุยค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ สำหรับส่วนของด้านหลังค่ะ ซอยสั้นรากไทรหลังทุยค่ะ ตัดส่วนของด้านข้างนะคะ วางหวีไปตามแนวของศีรษะค่ะ ยกขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เกิดการสไลด์ค่ะ ทรงผมซอยสั้น รากไทรหลังทุยค่ะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ค่ะ